ช่วง Variety Talk
ครับก่อนที่จะพบกับคุณโชคชัยนะครับประชาสัมพันธ์ให้กับเชียงใหม่ Jazz in the City and Music Festival ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ สิบแปด สิบเก้า มกราคมนี้ที่โครงการนิ่มซิตี้เดลี่ลานด้านหลังเลยนะครับลานกิจกรรมแอลตวาสามแยกแอร์พอร์ตนะครับพบกับตู่ภพธรโก้มิสเตอร์สแต็กแมนนะครับเบนชลาทิศไก่พนิพาแจ๊สบาคานัสเดลิสโมดิฟโอซีฮักแจ๊สแฮร์ริซึมบลูแบนนะครับเทิดไทยชานิยม รวมถึงวงเครื่องสายตะวันตกของน้องๆจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยด้วยนะครับ บรรยากาศ Music Fun Fair นะครับพร้อมเครื่องเล่นมากมายนะครับแล้วก็มีร้านอาหารนะครับที่มาออกร้านรวมถึงสปอนเซอร์ต่างๆนะครับมาออกบูธท่ามกลางความสนุกสนานนะครับในรูปแบบของ Jazz in the City and Music Festival ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะครับจัดติดต่อกันแล้วก็ได้รับการบรรจุไว้ในปฏิทินของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับปีนี้เราจะนำเงินรายได้นะครับแล้วก็เงินบริจาคของคุณๆนะครับที่มีจิตศรัทธาที่มาร่วมสนุกกันนะครับในสองวันนี้มอบให้กับชมรมนิ่มอาสาพัฒนาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนั้นมอบให้กับโรงเรียนกมลเรียมสุโกศลด้วยนะครับในการที่จะไป จัดสร้าง อุปกรณ์นะครับแล้วก็การพัฒนาการศึกษา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของสถานที่จอดรถด้วยนะครับ ในส่วนของลานกิจกรรมด้านหลังนะครับลานแอตวานั้นขอสงวนสิทธิ์นะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับอาจจะไม่ได้รับความสะดวกนิดนึงอยากจะขอสงวนสิทธิ์ที่จอดรถนั้นไว้ให้กับสปอนเซอร์นะครับไว้ให้กับร้านค้าที่ได้มาร่วมงานกับเรานะครับแล้วก็เรื่องของรถของเจ้าหน้าที่ นะฮะด้วยนะครับเรื่องของรถของสตาฟด้วยนะครับ ลานจอดรถที่เตรียมไว้ให้นะครับที่มีการติดต่อประสานงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือที่ศูนย์วัฒนธรรมโอเชียงใหม่นี่ก็จอดได้เยอะเลยนะครับที่สนามไร้กอล์ฟแอร์พอร์ตนะฮะก็ติดติดกับโครงการเลยนะครับแล้วก็ที่ เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับก็อนุญาตให้จอดได้เลยนะครับเต็มที่นะครับ ขอบคุณนะครับเชียงใหม่ Jazz in the City and Music Festival สองพันสิบสี่ นะครับ เข้าสู่ในช่วงของ Variety Talk ครับสวัสดีครับคุณโชคชัยครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับผม ครับ
เชียงใหม่แจ๊สนี่ ไปดูต้องเสียตังค์ป่ะครับ
ไม่ต้องเสีย
ครับผม
ฟรีคอนเสิร์ตนะฮะฟรีคอนเสิร์ต
วันไหนอีกทีนะครับ
สิบแปด สิบเก้ามกราคม
มันมันตรงกับวันอะไรครับ
เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์เริ่มเริ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
เสาร์อาทิตย์ อ่าจริงๆแล้วนะครับในในในพวกบูธพวกอะไรเนี่ยก็บ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยเขาก็เริ่มแล้วแหละ นะครับแต่ถ้าจะให้ดีแดดร่มลมตกหน่อยนะครับก็ประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยกำลังดีเลย
ครับ อืม โอเค
นะ
อาจจะไปนั่งทานกาแฟกาแฟรอ่
อาแน่นอนฮะแน่นอนเนี่ย
ก่อนนะครับได้เลยครับ
ครับไปนั่งชิงช้าสวรรค์
ครับ
นะฮะนั่งครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะชิงช้าสวรรค์
เอ๊ะพูดแล้วจะว่าคุยนู่นเป็นนั่งนู่น
ฮะ
อะไรน่ะ สิงคโปร์ฟลายเออร์นู่นนี่
นี นะฮะไม่ไม่ผมสิงคโปร์ก็ส่วนสิงคโปร์ชิงช้าสวรรค์ไทยนะนั่งครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
่ อ๋อ จำไม่ได้แล้วครับ จำได้ครั้งล่าสุดพยายามจะเข้าไปแล้วเข้าไม่ได้ <laughs> ทำไมมันเล็กลงเล็กลงก็ไม่รู้
อ่าฮะเดี๋ยวครั้งนี้
หรือว่าเราตัวโตขึ้น
ครั้งนี้ต้องไปพิสูจน์นะสงสัยชิงช้าสวรรค์บ้านเราคือตากแดดตากฝนมันหด
<laughs>
<laughs> วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างครับ
ครับผมเรื่องแรกเลยนะครับจากคอลัมน์คนของโลกจากมติชนสุดสัปดาห์นะครับก็คอลัมน์นี้ก็จะคัดเอาเรื่องราวให้แนะนำให้เรารู้จัก
ครับ
ผู้คนที่สำคัญของโลก
ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับก็มีท่าน ผู้หนึ่งนะครับเป็นบุคคลสำคัญของโลกคนหนึ่งนะครับท่านรันรันชอครับผู้ก่อตั้งชอบราเดอร์บิดาแห่งหนังแนวกังฟูคุณเอกจำ
โอ้โห ฮะ
รู้จักชอบราเดอร์ไหมครับ
เคยดูหนังแนวนี้ดูตั้งแต่เด็ก
อ๋อจำเสียงนี้ได้ป่ะครับ
ๆอ่ะขอดูกับเขานะ ไตเติ้ลนะ
อ๋อนะครับถ้าเชียงเชียงใหม่นี่เขาดูกันที่ไหนครับ
ไตเติ้ลก่อนหนังฉาย โอ้โห
ชินทัศนีป่ะครับ
ชินทัศนีคือคือโรงหนังในเชียงใหม่เนี่ยชินทัศเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับชินทัศนีศรีวิสารสุริวงศ์สุริยงสุริยาแสงตะวันทิพเนตร
ครับ อือหือ อ๋อนี่ดูมาหมดแล้วเนี่ย
มหานคร ดูมาหมดแล้วฮะ ชอบดูหนังมาก
อ๋อหลังๆนี่เห็นดูแต่ศรีวิสาร
อ่า <laughs> หนังควบ <laughs> หนังควบฉายวนไม่มีวันจบนะฮะหลับคาโรงหนังก็มีนะ
ครับผม
กลับมาเรื่องชอบาเดอร์นะครับ <laughs> ครับ
เซอร์รันรันชอนะครับมหาเศรษฐีตำนานผู้สร้างภาพยนตร์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกภาพยนตร์แนวกังฟูและก่อตั้งอาณาจักรสื่อที่แผ่ขยายจากฮ่องกงไปจนถึงฮอลลีวูดนะครับ
ครับ
เสียชีวิตลงแล้วนะครับที่บ้านพักในฮ่องกงครับเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา สิริอายุได้หนึ่งร้อยหกปี
โอ้อายุยืนนะ
คงไม่ต้องถามนะครับว่าเป็นอะไรเสียชีวิต
ครับ
นะครับ
นะฮะ
ข้ามไปได้เลยนะครับเพราะว่าเกินร้อยแล้วครับ century break ไปแล้ว
ข้ามไปได้เลยฮะ ครับ ฮะ
นะครับ นายเหลียงเจิ้นอิงนะครับผู้ว่าการเขตปกครองพิเศษฮ่องกงได้กล่าวยกย่อง ชอบราเดอร์นะครับชอนะครับโดยระบุว่าเซอร์รันรันชอได้สนับสนุนส่งเสริมอุตสาหกรรมบันเทิงของฮ่องกงมาเป็นเวลานาน
ครับ
และงานด้านการกุศลของเขาก็แผ่ขยายทั้งฮ่องกงและจีนและไกลออกไป จากนั้นเขาเป็นผู้อาวุโสที่น่าเคารพนับถือเป็นอย่างมาก
ครับ
นะครับ ก็ชอหรือเซาอี้ฟูนี่นะครับชื่อ
อันนี้คือชื่อจริงเขาใช่ไหม
ชื่อชื่อชื่อจีนเขานะครับเซาอี้ฟูนะครับเจ้าพ่อแห่งสตูดิโอชอบราเดอร์ของเขา
ครับ ครับ ครับ
ช่วยทำให้วงการภาพยนตร์ของเอเชียเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในศตวรรษที่ยี่สิบ นะครับมีอิทธิพลต่อผู้กำกับภาพยนตร์หลายรายนะครับเช่นเควนตินทารันติโน
ครับ ครับ โอ้โฮ ครับ
Kill Bill จำได้ไหมครับ
Kill Bill ครับ Kill Bill จำ ได้
Kill Bill นี่แบบถอดหนังชอมาแบบเหมือนเรโทรเลยนะครับ
นะฮะ แล้วก็นางเอกเนี่ยนะครับ Uma Thurman เนี่ยแต่งตัวเหมือน Bruce Lee เลย นะชุดวอร์มสีเหลืองนะครับอา
<laughs> ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ครับ
ครับ
ชอได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ ชั้นอัศวินจากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
สำหรับงานด้านการช่วยเหลือการบริการสังคมในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนกาชาดมายาวนาน
ครับ
นะครับผม ความสำเร็จก็ยังมีความผิดพลาดนะครับ
ครับ
ในความผิดพลาดนะครับหนึ่งในความผิดพลาด เขาเรียกว่าอย่าง อย่างที่ไม่น่าผิดพลาดนะครับก็คือเรื่องของบรูซลีครับ
ครับ
ท่านชอเนี่ย ยังไงไม่ทราบปล่อยให้บรูซลีไปเซ็นสัญญากับ Golden Harvest สตูดิโอหนังฮ่องกงอีกแห่งที่ก่อตั้งโดยเรมอนโจ
ครับ
อดีตลูกจ้างของชอที่ผลักดันจนไอคอนแห่งศิลปะการต่อสู้ผู้นี้มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับชาติ จำ Golden Harvest ได้ไหมครับ
จำได้ครับ
โอ้โห
จำสัญลักษณ์ได้ด้วย
ผมมีเพลงมาฝากด้วยนะ
เอามาครับ อา ลองดูครับ ตอนนี้ตัวก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อย ๆ นะครับ
อ่าใช่ใช่
อา นะ เป็นแนวเหมือนรูปสี่เหลี่ยมไขว้
อ่าใช่เป็นตัว G เป็นตัว
Golden
G
Golden Harvest นี่นะครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย
ให้เสียงภาษาโดย อินทรีนะครับ
<laughs> เอาอีกอันไม่เอาเหรอครับ <laughs> อีกอันพูดไม่ได้
<laughs> พูดไม่ได้ครับ <chuckles>
<laughs> ครับก็ประมาณนี้นะครับพูดถึง <coughs> บรูซลีเนี่ยของกับ Golden Harvest เนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าทำให้ Golden Harvest เนี่ยมีกระสุน เพียบเลย
ครับ
นั่นคือสามารถผลักดันให้ Golden Harvest ขึ้นมาแทน ผมเรียกว่าขึ้นมาแทนเลยนะครับ
ครับ
สตูดิโอของชอได้เลยหนังชอบราเดอร์ก็จะลดน้อยถอยลง
อืม
หลังจากนั้นก็จะเป็นหนังของ Golden Harvest ขึ้นมาแทน
ครับ
เยอะมากนะครับ ชอและพี่ชายของเขานะครับรันหมอชอรันเหมอชอนะครับ
ครับ
ก่อสร้างสตูดิโอภาพยนตร์ครั้งแรกที่เซี่ยงไฮ้นะครับไม่ใช่ฮ่องกงนะครับ
ครับ
เซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับก่อนที่จะย้ายมายังฮ่องกงและสิงคโปร์ คือเริ่มมาตั้งเป็นเกือบร้อยปีแล้ว
ครับ
นะครับ นับตั้งแต่นั้นนะครับชอบราเดอร์สตูดิโอได้ผลิตภาพยนตร์ออกมานับพันเรื่องรวมถึง Five Finger of Death ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และ The thirty-six Chamber of Shaolin คือ สามสิบหก อรหันต์
ครับ
วัดเส้าหลินนะครับ สตูดิโอชอบราเดอร์ซึ่งส่วนใหญ่จะผิดผลิตภาพยนตร์ที่เป็นภาษาจีนนะครับแผ่อิทธิพลครอบงำอุตสาหกรรมหนังฮ่องกงและบ่มเพาะผู้กำกับชาวฮ่องกงเป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งก็สามารถเข้าไปสร้างชื่อในแถวหน้าของวงการภาพยนตร์ในฮอลลีวูดได้อย่างเช่นจอห์นวู จอห์นวูนี่ ส่วนมากจะเล่นกับเออจะกำกับภาพยนตร์อะไรนะที่เปลี่ยนหน้ากันอะ Face อะไร Face Off อ่านะครับ
Face Off ครับ Face Off เป็นหนังแนวเนี่ยครับ
ครับ
แนว แนวแอกชันนะครับ
หน้าหนังแนวแอคชั่นที่มัน slow motion เยอะๆเนี่ยนะครับของจอห์นวูทั้งนั้นแหละครับ
จอห์นวูเลยครับ จอห์นวูเลยนะครับ
ครับ ขณะที่กอร์ดอนหลิวหรือหลิวเจียฮุยนะครับที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์ของชอหลายเรื่องได้รับบทเป็นไปเม่ย อาจารย์มวยจีนที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของปรมาจารย์กังฟูในแบบชอบราเดอร์ในภาพยนตร์เรื่อง Kill Bill Volume ทู
ครับ
คือ Kill Bill ภาคสองเนี่ย จะมี อาจารย์ของนางเอกโผล่มาด้วย
ครับ
ก็จะมีแบบ backup ไปถึงสมัยนางเอกฝึกวิชามาได้ยังไง
ครับ
ก็คือกอร์ดอนหลิวหรือหลิวเจียฮุยเนี่ย
อืม
โอ้คนนี้ถ้าถ้าเห็นหน้านี่จะรู้แล้วคนนี้เล่นหนังชอเยอะมาก
เยอะมากนะฮะ
ครับผม นะครับ ก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับชอช่วยก่อตั้งสถานีโทรทัศน์ ที วี บี ของฮ่องกง
ครับ
อันนี้ไงครับว่าสาเหตุทำไมชอยังมีอิทธิพลอยู่ในวงการมายาของฮ่องกงมาจนถึงยุคหลังๆทั้งที่ไม่มีหนังชอมากมายแล้วเพราะว่าเป็นผู้ก่อตั้งสถานีโทรทัศน์
ครับ
ที วี บี
อืม
ที วี บี สำสำคัญอย่างไรนะครับช่วงนั้นเนี่ย หนังโรงก็จะ จะจะไม่ค่อย ฟูเฟื่อง
ครับ
ก็จะเป็นซีรีส์
อา
ซีรีส์จีนนะครับซึ่งถามว่าดาราที่ดังอยู่ทุกวันนี้ของจีนเนี่ยก็เติบโตมาจากซีรีส์จีนทั้งนั้นนะครับ
ครับ
อย่างเช่นโจเหวินฟะ
อา
หลิวเต๋อหัวโจซิงฉือ
แอน แอนดี้หลิว
นะครับ
ครับ
ครับผม ต่างก็ผ่านการเป็นดาราจอแก้วของ ที วี บี มาก่อนทั้งนั้นในยุค
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
ครับ
นะครับชอเกิดที่เมืองหนิงป๋อนะครับมณฑลเจ้อเจียงในจีนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ โดยเป็นลูกคนที่หก จากทั้งหมด เจ็ด คนนะครับมีความโปรดปรานในรถยนต์ยี่ห้อโรลส์รอยซ์เป็นอย่างมาก
ครับ
นะครับเคยมีรายงานข่าวระบุว่าเขาและพี่ชายเปิดเผยว่าได้ฝังทองคำมูลค่ากว่า สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐไว้ในสวนภายในบริเวณบ้านก่อนหน้าที่จะ ก่อนหน้าที่ญี่ปุ่นจะบุกสิงคโปร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
ซึ่งชอบอกว่าทำให้หลังจากนั้นเราก็ยังคงมีฐานะร่ำรวยอยู่
อืม
นะครับชอยังเป็นผู้ให้การสนับสนุนรางวัลชอไพรส์ที่มีรางวัลมูลค่าถึงหนึ่งล้านดอลลาร์
ครับ
และบ่อยครั้งถูกกล่าวถึงว่าเป็นรางวัลโนเบลของเอเชีย
อืม
นะครับ อันนี้ <coughs> ขอโทษครับ ถ้าใครยังคิดถึงหนังของชอบราเดอร์นะครับแล้วก็มีสัญญาณ ซี ที เอส ติดไว้ที่บ้านนะครับช่องห้าสิบสี่ครับ
อืม
ฉายแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับสู้กัน
ไป ไปฟังเสียงเอกลักษณ์ของภาพยนตร์นะฮะ
ครับผม
ที่ฟันดาบกันจ้องแจ้งแบบ แบบเสียงก้องมากนะ
<laughs>
แล้วก็ชกกันดังตีตีตีเนี่ยนะฮะ
บางทีเมื่อคืนดูเรื่องอะไรผมก็จำผมก็ไม่รู้ชื่อเรื่องนะครับ
<chuckles>
คือเป็นแบบเหมือนกับว่า
ครับ
ผู้ร้ายเนี่ยเก่งเรื่องมีดสั้นบ้าง
ครับ
ตัดต่อยังไงก็ไม่ทราบนะครับคือขว้างไปเนี่ยมือมีดสั้นยังอยู่ที่มืออยู่เลยนะครับ
ครับ ฮะ
คือไม่ได้ตัดออกไปไวอะ
ครับ
แต่ว่าไปปักที่หน้าอีกคนหนึ่งแล้ว
ฮะ เรียบร้อยเลยนะฮะ ก็คือเราไปดู เราไปดูการทำหนังสมัยก่อน
อืม
ถ้าเทียบกับเทคนิคการทำสมัยนี้ โอ้โห มันความเนียนต่างกัน แต่ว่าเรื่องของรสชาติ เรื่องของเอกลักษณ์นะฮะ ก็ยังเป็นชอบราเดอร์อยู่
อืม ครับ
นะฮะ อันนี้เป็นการสูญเสียนะฮะ ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรทางด้านประวัติศาสตร์หนังจีนไปนะฮะยังไม่เป็นกับ
ครับผม
ร้อยหก ปีครับ อยู่จนคุ้มแล้วนะ
ผมว่าคนที่ผมว่าไม่ต้องร้อยหกหรอกผมว่าคนที่เกินแปดสิบเนี่ย
ร้อยหกปี กำไรแล้วนะฮะ
คือเขาอาจจะคิดว่า เหนื่อยละ
ครับ
อยากจะนอนที่แบบยาวๆไปเลย
ครับ
คือคือตอนนี้เรา สามสิบสี่สิบ ปีนี่เรายังรู้สึกแบบอยู่มานานแล้วนะคุณเอก
ครับ
รู้สึกแบบโอ้โหความเก่าความหลังชักจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ใช่ อยู่อยู่ อยู่มานานนี่ก็โอเคครับ แต่ยังก็จะอยู่ไปอีกนานไหมนี่ยังไม่รู้นะ
ก็ก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วกันครับไม่ขอนานมากแต่ขออยู่ไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ฮะ
นะครับอ่ะเรื่องต่อไปนะครับ
ครับ
เอ่อมีคนรับจ้างพูดนะครับ ได้ชั่วโมงละ ห้าล้านห้าแสนบาท นะครับ
ห้าล้านห้าแสนบาทต่อหนึ่งชั่วโมง
ครับผม
อุ้ย นะฮะ
ครับผมเดี๋ยวผม
จริงๆแล้วเรื่องของวิทยากรนะ เรื่องของอาชีพเหล่านี้นะครับ จริงๆจะมีค่าตัวนะฮะ นักพูดที่เมืองไทยเราหลายคนค่าตัวแพงนะครับ คุณโชคชัย
ครับ
นะฮะ มีอาจารย์หลายท่านนะครับ หลายท่านก็เคยดูเคยดู
อืม
รายการอะไรนะฮะ สภาโจ๊กนะครับ
อ่าครับ
อาจารย์ระดับแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พนมปิเจริญนะครับ อาจารย์วสันต์ อาจารย์อภิชาติดำดี หลายท่านรู้จักจากผ่านรายการนี้
ครับผม
นะครับนะแล้วก็ กลายเป็นนักพูดนะ อาจารย์จตุพล อาจารย์เสน่ห์นะครับ ก็คิดค่าตัวเป็นรายครั้งหลายชั่วโมงต่อไป แต่ผมว่าชั่วโมงละห้าล้านห้าแสนนี่
ครับ
แพงเวอร์ไปหรือเปล่าครับ เป็นใครฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ครับจากคอลัมน์คุกวงในนะครับคุณพิษณุนินกัดเขียนไว้นะครับ
ฮะ ครับ
เขาบอกวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมีอายุครบเจ็ดสิบสองปี
อ๋อ ผู้จัดการทีมแมนยู
นะครับ ครับ
นะฮะ
ชีวิตหลังการเกษียณตัวเองจากการเป็นผู้จัดการทีมแมนยูเนี่ยนะครับไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่เซอร์อเล็กเคยกลัวนะครับ
ครับ ครับ
เพราะหลังจากเกษียณใหม่ๆเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วได้ให้สัมภาษณ์ว่าทำงานมานานกลัวอยู่เหมือนกันว่าจะหยุดเมื่อหยุดทำงานแล้วร่างกายจะปิดเครื่องตามไปด้วยกลัวจะแก่ไปเลย
ครับ
นะครับหลายคนเป็นอย่างนี้นะครับพอหยุดทำงานปุ๊บแก่เลยนะครับ
ครับ อืม
เซอร์อเล็กทำงานด้านบริหารจัดการฟุตบอลเนี่ยมาสามสิบเก้าปี
ครับ
โดยเป็นในนั้นนะครับเป็นผู้จัดการทีมแมนยูมาถึงยี่สิบหกปี
โอ้โฮ
นานมากนะครับ
ครับ
นะครับข่าววงในรายงานว่า เขาเรียกว่าผมเริ่มดูบอลก็เห็นเซอร์อเล็กแล้วครับ
อืม
ข่าววงในรายงานว่าค่าจ้างการเป็นผู้จัดการทีมแมนยูนะครับฤดูกาลสุดท้ายของท่านเซอร์นะครับ ในปีนั้นนะครับสี่ร้อยสิบเอ็ดล้านบาท แม้จะเกษียณไปแล้วนะครับประมาณว่าเซอร์อเล็กยังมีรายได้มากมายเหมือนกับสมัยนั้นแหละครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่า ได้เพียงเงินบำนาญขั้นพื้นฐานของสหราชอาณาจักร หกพัน บาทต่อสัปดาห์ คือพื้นฐานของของราชอาณาจักรเนี่ยนะครับหรืออังกฤษเนี่ยนะครับจากพวกอังกฤษเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
หกพัน บาทต่อสัปดาห์เดือนหนึ่งก็ สองหมื่น กว่าบาท
สองหมื่น กว่าบาท
นะครับ ทุกปีอเล็กซ์ได้ค่าตัวจากการเป็น ambassador ของแมนยูนะครับ
ครับ
มีหน้าที่ปรากฏตัวตามงานสำคัญของทีมแมนยูปีละ ยี่สิบ ครั้ง
ครับ
นะครับ ซึ่งคาดว่าจะได้ค่าตัวปีละ สอง ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อยแปด ล้านบาท
แค่ แค่เอาหนังหน้าไปโผล่เนี่ยนะ
ครับผมเท่ากับว่า appearance fee ของแกนะครับค่าปรากฏตัวนะครับ
ครับ
ครั้งละ ห้าจุดสี่ ล้านบาท
อื้อฮือ
อือหือเลยนะฮะ ครับ เหตุผล อันนี้ยังน้อย อันนี้นอกเรื่องนี้ยังน้อยกว่าไทเกอร์นะ ไทเกอร์รู้สึกจะสองล้าน
อืม
สองล้านเหรียญ <laughs> จะให้ไปลงรายการไหนที่เขาไม่อยากไปนะครับ
โอ้ <chuckles> ครับ
เหตุผลสำคัญที่เซอร์อเล็กยังมีรายได้มหาศาลหลังจากเกษียณไปแล้ว ก็เพราะว่ามีผู้จัดการส่วนตัวที่ดีเยี่ยมนะครับ คอยดูแลผลประโยชน์ เรื่องค่าตัวในการปรากฏตัวนี่คือเจสันเฟอร์กูสัน
ครับ
ลูกชายของเขาเอง
ครับ
คือลูกชายนี่ก็ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วครับ
หารับประทานอะไรเลยนะครับ
ครับ ดูแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้คุณพ่อนี่ก็อยู่ได้สบายแล้วนะครับ
ครับ
นะครับ นอกจากนี้เซอร์อเล็กซ์ยังรับงานเป็นผู้บรรยายพิเศษทั่วโลก
ครับ
นะครับ โดยเรียกค่าตัว ห้าล้านสี่แสนบาทต่อการพูด หนึ่งชั่วโมง
เขาจะคุย เขาจะไปพูดเรื่องอะไร
นะครับ อ่า
น่าคิดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ก็พูดเรื่องบริหารจัดการนะครับ
อ๋อการบริหารจัดการ
เซอร์อเล็กเป็นที่ต้องการในการเป็นผู้บรรยายพิเศษเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจ
อือฮึ ครับ
นับตั้งแต่เป็นผู้จัดการทีมแมนยูนะครับ ประเมินว่าเซอร์อเล็กซ์ช่วยเพิ่มมูลค่ากับทีมแมนยูนะครับ อ่า ประมาณขึ้นมาอีก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ล้านบาท คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารวม
ครับ
นะครับ ซึ่งหมายความว่าปัจจุบันแมนยูมีมูลค่ารวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
อืม
อ่านยากเหลือเกินศูนย์แยะมาก
ศูนย์เยอะครับ
<laughs> ผู้ที่ดูแลเรื่องการรับงานผู้บรรยายพิเศษของเซอร์อเล็กซ์ก็คือ แฮร์รี่ วอลเกอร์ นะครับ
ครับ
เอเจนซี่ นะครับ เป็นชื่อบริษัทเอเจนซี่นะครับแฮร์รี่
ครับ
วอลเกอร์ เอเจนซี่ เอเจนซี่ชื่อดังของอเมริกาที่เป็นเอเจนซี่ให้กับประธานาอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันนั่นแหละครับ
ครับ
ซึ่งว่ากันว่าของบิลคลินตันนี่ได้ หก ล้านต่อชั่วโมงนะครับหก ล้านบาทต่อชั่วโมง
อืม ครับ
ได้มากกว่าหน่อย
เป็นบริษัทของ Lewinsky หรือเปล่า ไม่แน่ ไม่ใช่นะ
ไม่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 แน่ใจครับ แต่ว่านับตั้งแต่พ้นวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันหนึ่ง คลินตันทำรายได้จากการได้รับเชิญให้เป็นผู้ไปให้พูดให้ความรู้เนี่ยถึง ห้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง
ครับ
ได้ค่าตัวจาก ห้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้งเนี่ยมาแล้วประมาณไม่มากนะครับ สามพันสี่ สามพันสี่ร้อย ล้านบาท
<chuckles> โอ้ นะครับ
นะครับ ที่น่าสนใจก็คือรายได้จำนวน
เห็น
ห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทนั้นมาจาก
ครับ
การเป็นผู้บรรยายในต่างประเทศถึง ห้าสิบสี่ ประเทศ
ครับ
คือได้ได้รับการเป็นยอมรับไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
เรียกว่า
ฟังตัวเลขเหล่านี้แล้วนะครับ โอ้นึกถึงคนเป็นหนี้เป็นสินอย่างเรานะครับ
อืม <laughs>
เศษ ๆ เนี่ยนะครับเออ
อย่าพูดเลยครับ <laughs> ข้ามไปดีกว่า เดี๋ยวเจ้าหนี้ได้ยิน
<laughs>
<laughs> ครับ การทำงานที่ชอบที่รักแบบไม่มีวันหยุดอย่างเพลิดเพลินทำให้เซอร์อเล็กซ์หน้าตาสดใสมีชีวิตชีวาและกระฉับกระเฉงกว่าอายุ เป็นคนวัย เจ็ดสิบสอง ที่เหมือน หกสิบ ต้นๆนะคุณวิษณุสรุปไว้อย่างนี้
อืม ครับ
ซึ่งก็จริงๆนะครับ ก็ดูแกแบบ ชิวๆนะครับ
ครับ
ไม่ได้เดือดร้อนน้อย
เดือน
ก็คงจะชิวแล้วครับ
ครับ แหมไม่ชิวได้ไงฮะ
นะฮะ
เงินเข้าบัญชีมาใช้ไม่ทัน
ใช่แล้วนะครับเรายังพอมีเวลาอยู่บ้างนะครับคือวันวันวันนี้วันพฤหัสเราก็จะมีเรื่อง
พอมีเวลาอยู่ครับได้ ได้
ย่อยๆ
ฮะ
หลายๆเรื่องหน่อยนะครับ
ครับ
อีกเรื่องนึงนะครับ ก็มีคนส่งมาทาง Facebook เหมือนกันนะครับผมเห็นว่าเป็นความรู้ดีนะครับ
ฮะ
เลยนำมาฝาก คือสำเนียง อังกฤษเนี่ยกับอเมริกันเนี่ยสำเนียงการพูดเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่เหมือนกันนะ
เอ๊ะเรื่องเรื่องนี้เดี๋ยวผมขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคุณโชคชัย
ได้งั้นเอาเรื่องย่อยกว่านั้นไหม
เอาเรื่องย่อยดีกว่าเพราะเพราะว่าเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยอาจารย์อดิศัยมาไม่ไม่ทันละ
อ๋อ
นะครับเมื่อวานแจ้งมาท่านติดภารกิจเรื่องของการโคชชิ่งให้กับครอบครัวนะอยู่ที่ให้กับครอบครัวของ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 คนที่สนใจเรื่องของ personality นะครับสี่สิบกว่าครอบครัวฮะแกต้องทำให้จบภายในหนึ่งสัปดาห์
ได้ครับ อืมอืม อืม
พรุ่งนี้มาไม่ได้ที่อุบลตอนนี้อยู่ที่อุบลอยู่นะครับแล้วก็จะกลับมาศุกร์หน้านี่มาแน่นอนนะวันนี้ขอเอาเป็นไอ้ภาษาอังกฤษนะผมดูแล้วน่าจะใช้เวลาพอสมควร
อืม ครับ อืม อืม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 
นะครับเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
ได้ครับ
ครับ
เอาข้อมูลดิบนะครับ
ครับ
จำนวนนักท่องเที่ยวปีห้าสามถึงห้าห้า
ครับ
นะครับและคาดการณ์ปีห้าหกก็คงจะจบไปแล้วนะครับ ก็คือจำนวนรวมเนี่ย ปีห้าสามเนี่ยสิบหกล้าน ห้าสี่ขึ้นมาเป็นสิบเก้าล้านนะครับ ห้าห้าขึ้นมายี่สิบสองล้านแล้วก็ปีห้าหกนี่คาดว่าจะกระโดดไปที่ยี่สิบหกล้านนะครับ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวรอสรุปตัวเลขจากทททอีกที
ครับผมรายได้จากต่างชาตินะครับ
นะว่าตามได้ตามเป้าหรือเปล่า ครับ
ปีห้าสามเนี่ยได้มา ศูนย์จุด ห้าเก้า ล้านล้านบาท
ครับ
นะครับผมอันนี้หลักล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
ปีห้าสิบสี่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นล้านบาท
ครับ
นะครับปีห้าสิบห้าเพิ่มขึ้นมา หนึ่งล้านล้านบาท
ครับ
และคาดว่าปีนี้จะเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดสอง ล้านบาท
ครับ
ล้านล้านบาทนะครับ
ครับ
ก็คือรายได้จากต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ในขณะที่รายได้จากคนไทยด้วยกันเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เพิ่มขึ้นไม่มากแล้วครับจากปีห้าสามนะครับ สี่แสน ขึ้นมาเป็น สี่แสนแปด ขึ้นมาเป็น ห้าแสน แล้วก็ ห้าแสนสาม ประมาณขึ้นประมาณปีละ สามสี่ แสน สามสี่ หมื่นล้านบาท
ครับ
นะครับผมอันนี้เป็นข้อมูลดิบ นะครับ พรุ่งนี้ จะได้มาแทน
อาจารย์อดิศัย
อาจารย์ ครับผมก็จะพูดเรื่องภาษาอังกฤษเปรียบเทียบเขาเรียกว่าศัพท์อังกฤษเปรียบเทียบอเมริกัน
ครับ อืม
นะครับว่าบางอย่างเนี่ยเขาเรียกไม่เหมือนกัน นะครับอย่างอย่างไปรษณีย์เนี่ย สหรัฐเรียกเมล
ฮะ
นะครับอังกฤษเรียกโพส
อ่าเนี่ยอันเนี้ยนะผมผมว่าได้ได้ประโยชน์นะฮะ
เรียกโพสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ธุรกิจที่ที่ที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงสำหรับพรุ่งนี้ก็คือธุรกิจดาวรุ่ง
ครับ
และดาวร่วงปีห้าเจ็ด
ครับ
จะบอกเลยว่าของ Post Today จะบอกเลยว่าอะไรน่าทำปีนี้อะไรไม่น่าทำปีนี้
ให้ระวังอะไรเงี้ยนะฮะ
นะครับ สรุปสุดท้าย คำคม สรุปได้แล้วนะครับคุณเอกครับ
ครับได้แล้วครับได้แล้วครับ
ครับผมเขาบอกว่าอันนี้จาก Facebook นะ
ครับ
ผมไม่ได้คิดเองนะครับไส้เดือนจะมีอายุแค่
ครับ
สามสิบถึงสามสิบเอ็ด วันนะครับคุณเอก
เพราะ
เพราะถ้าเกินกว่านั้นนะครับเราจะเรียกว่าไส้เดือนกว่าหรือไส้สองเดือนครับ
อ๋อนะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับคุณโชคชัยครับ
ช่วง Variety Talk